สวัสดีครับ เข้าสู่วันที่ แปด แล้วนะครับสำหรับสถานการณ์ความขัดแย้งที่ชายแดนไทยกัมพูชา แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเอ่อมันซับซ้อนกว่าแค่เสียงปืนเยอะเลย วันนี้เรามีข้อมูลจากรายงานเชิงลึกที่น่าสนใจมาก เราจะมาเจาะลึกกันว่าเบื้องหลังสมรภูมิรบเนี่ยมันมีสงครามอีกกี่รูปแบบซ่อนอยู่ ทั้งสงครามเศรษฐกิจที่เชื่อเฉือนกันเงียบๆแล้วก็วิกฤตด้านมนุษยธรรมที่เกิดกับคนไทยของเราเองด้วย เรามาเริ่มกันที่ภาพของสมรภูมิจริง ๆ ก่อนเลยดีกว่านะครับ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยชี้ให้เห็นภาพชัดเลยว่า นี่ไม่ใช่การปะทะกันเล็ก ๆ น้อยๆนะ แต่มันเป็นการสู้รบที่เกิดขึ้นพร้อมกันในหลายจุดเลย อย่างที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบล แม้ฝ่ายไทยจะบอกว่าคุมสถานการณ์ได้แล้ว แต่ว่า
ใช่ค่ะ แล้วคำว่าอาวุธหนักในที่นี้ก็ไม่ใช่แค่ปืนใหญ่ธรรมดาด้วยนะคะ จากข้อมูลคือมีการใช้ทั้งปืนคอ หรือว่าปืนครก ที่มันยิงในวิถีโค้งข้ามที่กำบังได้ และที่น่ากังวลเลยก็คือ มีการใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ด้วยค่ะ ซึ่งการโจมตีแบบนี้เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่อุบลนะคะ ที่ห้วยตามาเรียกับภูมะแขที่ศรีสะเกษก็โดนโจมตีแบบเดียวกันตลอดทั้งวันเลย
จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นี่คือระบบจรวดหลายลำกล้องที่ยิงได้เป็นชุดใช่ไหมครับ คือสามารถสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้ในครั้งเดียวเลย
ถูกต้องค่ะ มันคืออาวุธสำหรับสาดกระสุนเข้าไปในพื้นที่เป้าหมาย ไม่ได้เน้นความแม่นยำรายนัด แต่เน้นการทำลายล้างเป็นพื้นที่ ซึ่งมันยกระดับความรุนแรงของการปะทะขึ้นไปอีกขั้นเลย แล้วที่น่าสนใจนะคะ คือที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ นอกจากการยิงปะทะแล้ว ยังมีรายงานว่ามีการเสริมกำลังพลเข้ามาอีกถึง สามร้อย นาย
โอ้โห เสริมกำลังเข้ามาอีก
ใช่ค่ะ สะท้อนว่าเขากำลังเสริมความแข็งแกร่งในแนวรบอย่างต่อเนื่อง
การเสริมกำลังพลนี่ก็น่ากังวลมากนะครับ แต่มีอีกจุดหนึ่งที่ข้อมูลบอกว่าน่าจับตาเป็นพิเศษเลย คือบริเวณปราสาทตาควายกับปราสาทตาเมืองที่สุรินทร์เหมือนกัน ตรงนี้มีการใช้อาวุธที่แบบว่าล้ำสมัยขึ้นไปอีก คือมีการใช้โดรนพลีชีพทิ้งระเบิดด้วย คำนี้ฟังดูเหมือนในหนังสงครามยุคใหม่เลยนะครับ
มันคือเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่จริง ๆ ค่ะ โดรนพลีชีพ หรือที่เรียกว่าคามิคาเซโดรน คืออากาศยานไร้คนขับขนาดเล็กที่ติดวัตถุระเบิดมาด้วย มันสามารถบินวนหาเป้าหมายได้ พอเจอปุ๊บ มันก็จะพุ่งเข้าชนเพื่อทำลายเป้าหมายนั้นโดยตรงเลย
อ๋อ
ข้อดีของมันก็คือราคาถูก ตรวจจับได้ยาก แล้วก็สร้างผลกระทบทางจิตวิทยากับทหารในพื้นที่ได้สูงมาก การมีอาวุธชนิดนี้ในสนามรบชายแดนบ้านเรา ถือเป็นสัญญาณที่น่ากังวลอย่างยิ่งเลยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้ว ภาพรวมของการปะทะมันดูรุนแรง แล้วก็มีการวางแผนมาอย่างดีจริง ๆ ไม่ใช่การยิงตอบโต้กันไปมาธรรมดาธรรมดา
ใช่เลยค่ะ และมีสิ่งหนึ่งที่มายืนยันประเด็นนี้ได้ชัดเจนที่สุดเลย เป็นการค้นพบที่สำคัญมากของฝ่ายไทย ท่ามกลางความโกลาหลของการสู้รบเกี่ยวกับอาวุธชิ้นนี้ ไม่ใช่แค่ว่ามันมีอยู่ แต่คือสภาพของมันค่ะ
สภาพมันเป็นยังไงครับ
ใหม่เอี่ยมค่ะ รายงานระบุว่าตัวอักษรบนตัวขีปนาวุธยังไม่ลอกเลย
เหมือนเพิ่งแกะกล่อง
ใช่ค่ะ เหมือนเพิ่งแกะออกมาจากกล่องสดๆ ร้อนๆ แล้วก็ยังไม่ทันได้นำไปใช้งานด้วยซ้ำ และที่น่าสนใจคือขีปนาวุธแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่อาวุธสำหรับตั้งรับตามชายแดนธรรมดา แต่มันคือ tank killer ที่มีศักยภาพในการหยุดยานเกราะได้แบบเฉียบขาดเลย
หมายความว่า หมายความว่ามันเป็นอาวุธเชิงรุกมากกว่าเชิงรับเหรอครับ
มีนัยยะไปในทางนั้นได้ค่ะ การมีอาวุธแบบนี้ในสภาพใหม่เอี่ยม มันตั้งคำถามสำคัญเลยว่า นี่คือการเตรียมพร้อมเพื่อป้องปรามการรุกล้ำหรือว่ามีนัยยะเชิงรุกที่มากกว่านั้น การสะสมอาวุธที่ทันสมัยขนาดนี้ แสดงว่าฝ่ายตรงข้ามลงทุนไปเยอะมาก และนั่นอาจจะเป็นจุดอ่อนของเขาเหมือนกันค่ะ
เพราะว่า
เพราะการรบสมัยใหม่ที่ใช้อาวุธซับซ้อนแบบนี้ มันต้องใช้น้ำมันมหาศาลค่ะ
อ๋อ
ซึ่งก็เลยเป็นที่มาของมาตรการตัดท่อน้ำเลี้ยงที่ช่องเม็กนั่นเอง เป็นการโจมตีไปที่เส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจแทน
ใช่ครับ
เมื่อการรบมันเต็มรูปแบบ การตอบโต้ก็คงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามรบอย่างเดียว
ถูกต้องเลยครับ
นี่คือแนวรบที่สองที่เปิดขึ้นมาควบคู่กันไปเลย คำสั่งด่วนของแม่ทัพภาคที่สองที่สั่งห้ามส่งออกน้ำมันและยุทธปัจจัยผ่านด่านช่องเม็กจังหวัดอุบล มีผลทันที นี่ไม่ใช่การตัดสินใจแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ แต่มาจากการที่ฝ่ายความมั่นคงของเราตรวจพบความผิดปกติบางอย่าง
ความผิดปกติที่ว่าคืออะไรครับ
ข้อมูลระบุชัดเจนเลยค่ะว่าในช่วงเวลาก่อนที่จะเกิดการปะทะรุนแรงขึ้นเนี่ย มีปริมาณการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงผ่านด่านช่องเม็ก เข้าไปยังฝั่งกัมพูชา สูงขึ้นอย่างผิดปกติ
อือหือ
ใช่ค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในภาวะปกติ มันคือสัญญาณที่บ่งชี้ว่ามีการกักตุนเชื้อเพลิงเพื่อเตรียมการสำหรับปฏิบัติการทางทหาร
ฝ่ายไทยก็เลยตอบโต้ในมิติเศรษฐกิจทันที ด้วยการสั่งห้ามส่งออกน้ำมัน แล้วก็เอ่อสิ่งที่เรียกว่า ยุทธปัจจัย ซึ่งคำนี้ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือสินค้าอะไรก็ตามที่อาจจะถูกนำไปใช้สนับสนุนการรบได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่แค่กระสุนปืนแต่รวมถึงเชื้อเพลิง อาหารหรือแม้แต่อุปกรณ์ก่อสร้างที่เอาไปทำบังเกอร์
ใช่ค่ะ มันคือการตัดเส้นเลือดใหญ่ทางโลจิสติกทั้งหมด แต่ว่าการทำแบบนี้มันก็เหมือนดาบสองคมนะคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจครับ แล้วมันไม่กระทบกับผู้ประกอบการฝั่งไทยที่ค้าขายสุจริตด้วยเหรอครับ
กระทบแน่นอนค่ะ และเป็นผลกระทบที่รุนแรงด้วย ทั้งผู้ประกอบการขนส่ง ผู้ค้าน้ำมันรายย่อยที่ทำธุรกิจกับฝั่งกัมพูชามาตลอดเนี่ย ต้องหยุดชะงักทันที แต่นี่คือการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ที่ต้องเลือกระหว่างความเสียหายทางเศรษฐกิจในระยะสั้น กับความเสี่ยงด้านความมั่นคงของประเทศในระยะยาว
เป็นการเลือกสิ่งที่เจ็บน้อยกว่า
ใช่ค่ะ หากปล่อยให้เชื้อเพลิงเหล่านี้ถูกลำเลียงเข้าไปสนับสนุนการรบ ความขัดแย้งอาจจะยืดเยื้อและสร้างความสูญเสียมากกว่านี้หลายเท่า
ครับ แล้วดูเหมือนทางการจะจริงจังกับเรื่องนี้มาก เพราะมีการขอความร่วมมือจากประชาชนให้ช่วยสอดส่องดูแล แล้วก็แจ้งเบาะแสผ่านสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่ ด้วย
สะท้อนให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่ปฏิบัติการของทหาร แต่เป็นสถานการณ์ที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เป็นภาวะสงครามที่ไม่ประกาศอย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะ
ครับ เราเห็นภาพสงครามสองระนาบที่ชัดเจนมาก คือสงครามจริงที่ใช้ปืนกับจรวด กับสงครามเศรษฐกิจที่ตัดเส้นเลือดใหญ่ แต่จากข้อมูลที่เรามี มันมีสงครามอีกรูปแบบที่ สาม ที่กำลังดำเนินไปพร้อมกัน เป็นสงครามที่โหดร้ายและซับซ้อนไม่แพ้กัน และเหยื่อของสงครามนี้คือ พลเรือนไทยที่ติดค้างอยู่ในฝั่งปอยเป็ด
เรื่องนี้น่าสลดใจมากค่ะ มันคือวิกฤตซ้อนวิกฤตจริง ๆ
สถานการณ์มันเป็นยังไงครับ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมนี้มาจาก fake news หรือข่าวปลอมค่ะ มีการปล่อยข่าวลวงถึงสองครั้ง ว่าทางการจะเปิดด่านอรัญญประเทศ ให้คนไทยเดินทางกลับประเทศได้ พอคนไทยที่ทำงานอยู่ในปอยเป็ดได้ยินข่าวนี้ ด้วยความดีใจ ด้วยความอยากกลับบ้าน หลายคนก็ตัดสินใจลาออกจากงานทันที
โอ้โห
ค่ะ เก็บข้าวของสัมภาระทั้งหมด แล้วก็มารอที่หน้าด่านเลย
แต่สุดท้ายด่านก็ไม่เปิด
ไม่เปิดค่ะ กลายเป็นว่าคนไทยกลุ่มใหญ่นี้ตกอยู่ในสภาวะเคว้งคว้างทันที งานก็ไม่มีแล้ว ที่พักก็คืนไปแล้ว เงินก็ร่อยหรอลงทุกวัน กลายเป็นคนตกงานที่ถูกลอยแพอยู่ชายแดนอย่างสิ้นหวัง
เดี๋ยวนะครับ แค่ถูกหลอกให้ตกงานก็น่าเห็นใจมากแล้ว แต่นี่หมายความว่าสถานะของพวกเขากำลังจะผิดกฎหมายด้วยเหรอครับ จากเรื่องวีซ่า
นั่นคือกับดักชั้นที่สองค่ะ และเป็นกับดักที่โหดร้ายมาก เมื่อพวกเขาตกค้างอยู่โดยไม่มีงานทำวีซ่าทำงานก็หมดอายุ สถานะของพวกเขาก็จะกลายเป็นการอยู่เกินกำหนดหรือ overstay ทันที
อ๋อ
ซึ่งตามกฎหมายของกัมพูชา มีค่าปรับวันละ ห้าร้อย บาท และที่หนักกว่านั้น คืออาจถูกจับกุมและจำคุกได้นานถึง หกถึงแปด เดือนเลย
โห มันคือการสร้างสถานการณ์บีบคั้นทุกทางเลย จากคนทำงานถูกกฎหมาย กลายเป็นคนตกงาน แล้วก็กลายเป็นคนเข้าเมืองผิดกฎหมายในที่สุด
และในภาวะที่สิ้นหวังแบบนี้เองค่ะ ที่มันเปิดช่องให้เกิดธุรกิจสีเทาขึ้นมา ข้อมูลระบุว่ามีขบวนการที่เข้ามาฉวยโอกาส เรียกรับเงินจากคนไทยที่อยากกลับบ้าน
ยังไงครับ
โดยอ้างว่าจะสามารถพาข้ามแดนในช่องทางธรรมชาติได้ แต่ต้องจ่ายเงินค่าหัวคนละ หมื่นห้าพัน บาท
แล้วถ้าไม่มีจ่ายล่ะครับ
ถ้าไม่มีจ่ายก็จะถูกชี้เป้าให้ทางการจับกุมทันที
โหดร้ายมาก
มันไม่ต่างอะไรจากการเรียกค่าไถ่เลยค่ะ ในรายงานมีการตั้งข้อสังเกตเปรียบเทียบไว้อย่างน่าสนใจว่า มันคล้ายกับการหลอกคนไปเป็นบัญชีม้า พอใช้ประโยชน์จนกลายเป็นม้าตาย ก็เรียกค่าไถ่จากญาติ
อื้อหือ
เป็นการหาประโยชน์จากชีวิตคนที่กำลังลำบากถึงขีดสุดเลยค่ะ
ฟังแล้วหดหู่มากครับ แล้วสภาพของคนที่ถูกจับเป็นอย่างไรบ้างครับ
สถานการณ์ตอนนี้คือ เรือนจำในฝั่งกัมพูชาใกล้ชายแดนเนี่ย เต็มไปด้วยคนไทยที่รอการผลักดันกลับประเทศค่ะ และสภาพความเป็นอยู่ในนั้นก็ย่ำแย่มาก มีรายงานว่าบางคนอดข้าว สามถึงสี่ วัน เพราะการดูแลอาจจะไม่ทั่วถึง มันคือวิกฤตด้านมนุษยธรรมเต็มรูปแบบที่เกิดขึ้นทรงๆกับการสู้รบเลย
ในรายงานมีการตั้งคำถามที่ชวนคิดมากเลยนะครับ เขาถามว่าวิธีการที่ดูเป็นระบบแบบนี้ ตั้งแต่การปล่อย fake news สร้างภาวะกดดัน ไปจนถึงการจับกุมเรียกเงิน มันเป็นแค่ฝีมือของขบวนการอาชญากรรมธรรมดาธรรมดา หรือว่ามันมีอะไรที่ใหญ่กว่านั้น เป็นวิธีการที่รัฐรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า ประเด็นนี้น่าคิดมากครับ
เป็นคำถามที่ตอบยากนะคะ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เอื้อประโยชน์ให้ฝ่ายตรงข้ามในเชิงยุทธศาสตร์ การสร้างวิกฤตมนุษยธรรมที่ชายแดนแบบนี้ มันสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อรัฐบาลไทย ทั้งในแง่การจัดการปัญหาการทูตและภาพลักษณ์ มันคือการใช้พลเรือนเป็นตัวประกันหรือเป็นเครื่องมือต่อรองในสถานการณ์ความขัดแย้ง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง แล้วก็ละเมิดหลักมนุษยธรรมสากลอย่างรุนแรงค่ะ
พอเรานำข้อมูลทั้งหมดมาต่อจิ๊กซอว์กันมันเห็นภาพที่ใหญ่และซับซ้อนขึ้นมากเลยนะครับ ความขัดแย้งที่ชายแดนครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเขตแดน หรือการปะทะกันเฉพาะหน้าอีกต่อไป แต่มันคือสงครามหลายมิติที่เกิดขึ้นพร้อมกัน ทั้งการรบด้วยอาวุธทันสมัยอย่างโดรนพลีชีพ หรือขีปนาวุธนำวิถี การใช้มาตรการทางเศรษฐกิจตอบโต้เพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยง และที่น่าเศร้าที่สุดคือการใช้ข้อมูลข่าวสารลวงเพื่อสร้างวิกฤตด้านมนุษยธรรมกับพลเรือนที่ไม่มีทางสู้
ถูกต้องค่ะ ภาพทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงรูปแบบของความขัดแย้งในยุคสมัยใหม่ ที่สมรภูมิมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามรบแนวหน้าอีกต่อไปแล้ว แต่มันขยายไปสู่มิติทางเศรษฐกิจ สังคม และข้อมูลข่าวสาร ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตของผู้คนธรรมดา อย่างที่เราเห็นในกรณีนี้ ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะ
เป็นภาพที่น่ากังวลและทำให้เราต้องกลับมามองสถานการณ์นี้ในมุมที่กว้างขึ้นจริง ๆ ครับ
แต่ก่อนจะจบดิฉันอยากจะทิ้งท้ายให้คิดต่ออีกสักนิดค่ะ เราลองย้อนกลับไปที่ประเด็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่เรายึดมาได้ รายงานระบุชัดเจนมากว่ามันเป็นของใหม่เอี่ยมและทันสมัยมาก
ครับ ประเด็นนั้นน่าสนใจมาก
สิ่งนี้มันทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราต้องขบคิดต่อนะคะคำถามแรกอาจจะเป็นคำถามที่ตรงไปตรงมาว่า อาวุธที่ทันสมัยเหล่านี้มาจากไหน แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นคือ ใครคือผู้ที่จัดหาอาวุธระดับนี้เข้ามาในพื้นที่ความขัดแย้งชายแดน และทำไปเพื่ออะไร
อืม
การปรากฏตัวของอาวุธที่ไม่ใช่ระดับปกติแบบนี้ อาจกำลังบ่งบอกว่ามีผู้เล่นที่ใหญ่กว่าระดับประเทศในภูมิภาคเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ นี่อาจจะเป็นภาพสะท้อนของเกมการเมืองระหว่างประเทศที่ใหญ่กว่าที่เราเห็น ที่ใช้พื้นที่ชายแดนของเราเป็นกระดานสำหรับเดินหมากตาก็เป็นได้ค่ะ เรื่องนี้อาจจะกำลังบ่งบอกถึงภาพที่ใหญ่กว่าแค่ความขัดแย้งตามแนวชายแดนที่เราเห็นอยู่ก็เป็นได้ค่ะ